สวัสดีชาว PZ RACING ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า CRF 300 เดี๋ยวเราจะพาไปลุยกับเส้นทางอันฮารุโหดที่พี่น้องชาวเอ็นดูโร่จังหวัดระยองขี่กันเป็นประจำครับนี่ครับวันนี้เรามากับผู้นำทางครับผมพี่ท็อปสหายสายฝุ่นครับเดี๋ยววันนี้พี่ท็อปจะพาเราเอาเจ้า CRF คืออันนี้นี่เป็นรถ standard เลยนะพี่จะไปไหวไหมครับ
สภาพก็โอเคครับไปได้อยู่ครับ
ทางจะเป็นยังไงบ้างพี่วันนี้
ทางนี้ก็เป็นมีเนินชันมีร่องน้ำแล้วก็มีหินลอย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
ส่วนมากเอ็นดูโร่ระยองนี่จะรู้จักกันแล้วจะมีแบบขึ้นไปจะไปจบที่ไหนครับ
ก็จะไปจบที่หน้าผาของเขาตาเหมียนครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไง
งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่ากับเจ้า All New CRF 300 คันนี้
นี่ครับเราก็จะเริ่มออกกันแล้วครับผม โอ้โหกับรถเดิมๆครับแบบ300 ซีซีแบบโอ้โห เครื่องแบบแรงมากอ่ะ อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะ แต่รถเบาครับ control ง่าย เริ่มเข้าสู่หินแล้วครับ โอ้โห นี่ครับเริ่มเป็นหินลอยครับ โอ้โหถือว่าโอเค ช่วงล่างเดิมก็ยังผ่านอยู่ครับ ยังไปได้แบบชิวๆ โอ้โห โอ้โหแรงดีเลยครับรถ โหหลังจากที่เรา ผ่านมาได้ครับกับ เนินกองหินเมื่อกี้ ครับธรรมชาติมากครับสองข้างทางนี่มีแต่ป่าเลยครับ เอาเรื่องเลย เข้าคอนเซปต์ไปทุกที่ที่ไม่มีทาง โอ้ นี่ครับถ้ามาตอนหน้าฝนก็จะมีน้ำตกครับ
โอ้หลังจากขี่มาเหนื่อยๆ โอ้มาเจอแบบน้ำเย็นๆแบบนี้ครับโอ้รู้สึกแบบ ชื่นใจเลยครับ
โอ้โห อันนี้ก็แบบเป็นร่องน้ำครับ โอ้โหหินทั้งนั้น โอ้โหรถเดิมแบบสบายครับ โอ้โหว้าว นี่ครับ ทางลงเขาแล้วครับ โอ้โห engine brake สามารถทำได้ดี ชอบ โอ้โหหินยังเยอะ โอ้โหให้ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ เส้นทางหินจริงๆทางนี้ โอ้โหทางหินอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โหไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยเราต้องเลือกไปทางยากดิโอ้โห ดูจะเข้าคอนเซปต์กับ เจ้า CRF แล้วนะครับ โอ้โห ไปทุกที่ที่ไม่มีทางโอ้โหพละกำลังเครื่อง300โอ้โห ไปแบบสบายๆครับผมใครว่าผมล้อเล่นครับ หินตลอดทางจริงๆครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาตาเหมียนกันแล้วครับ โหดูวิวข้างหน้าเรา สุดยอด โห ถึงแล้วจุดชมวิวตาเหมียน โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดชมวิวตาเหมียนละ หลังจากที่มาถึงนี่แบบโอ้โหวิวแบบสวยมากพี่ท็อป แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่โอ้โหได้พี่ดริปกาแฟให้กินแบบ สุดยอดเลยกับบรรยากาศแบบดูวิวข้างหลังเรา ถือว่าเด็ด ขอกินกาแฟกันให้หายเหนื่อยก่อน
ลุยกันมาพักหนึ่ง
โหถือว่าโหดเลยนะพี่ทางที่พี่พามา
เอาได้ครับ
ก็แบบ
มีหินมีเป็นไงบ้างครับทางเส้นทางเป็นไงบ้าง
โอ้ที่แรกผมคิดว่าผมจะมาไม่ได้เพราะรถก็แบบรถเดิมๆอะไรเงี้ยแล้วแบบอีกอย่างฝีมือผมก็แบบมือใหม่ไปเนี้ยโอ้โหพอขี่ ผมว่าพละกำลังของเครื่องอ่ะมันช่วยผมได้จริงๆพี่
เป็นไงบ้างครับ
แบบ
feel รถเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเวลา ผมเอาพวกเรื่องท้อก่อนเลยเวลาที่เราเปิดอ่ะถ้าเป็นรถคันเก่าผมจะขี่ประมาณ เกียร์1เกียร์2แต่เนี่ย3 4ผมขึ้นเนินแบบโหสบายอ่ะสบายมาก
รอบไม่ตกใช่ไหมครับ
ใช่รอบไม่ตกแล้วแบบมันขึ้นแบบได้และอีกอย่างหนึ่งคือรถมันเบาอ่ะ น้ำหนักลง5โลแต่ผมบอกว่ามันเหมือนกับมันเบากว่า5กิโลเยอะมากพี่
ใช่ การขึ้นเขานี่1 กิโลนี่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ
ใช่โอ้โหเวลาที่กลับรถอะไรเงี้ยแบบมันสามารถกลับได้ง่ายอ่ะแล้วแบบเวลาล้มมายกรถง่ายมากสำหรับ5กิโล และอย่างหนึ่งที่ผมว่าช่วยผมได้เยอะเลยไฟบอกเกียร์เพราะผมว่าเข้าเกียร์7ประจำพวกหลงเกียร์ไง
เกียร์ว่าวเกียร์ 7มีอะไรแตกต่างจาก
เกียร์ว่าว
ตัว 210L เยอะไหมครับ
ผมว่าที่เพิ่มมา slipper clutch ตัว slipper clutch เนี่ยโอ้โหช่วยได้เยอะเลยเพราะว่า เวลาเราบีบคลัตช์ใช่ปะแบบบีบได้ง่ายมากอ่ะเบามากแล้วเวลาที่เรามาเร็วๆใช่ไหม change เกียร์ล้อไม่ล็อกไงถ้าเป็นแบบรุ่นตัวเก่าของเรานะที่เราใช้กันอยู่250มันจะสับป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 ับแต่เนี่ยแบบ มันจะค่อยๆชะลอให้ smooth แบบรถอ่ะ ผมว่าขนาดมันสูงกว่านะแต่เวลาผมเหยียบอ่ะจะเต็มเท้าเลยเพราะว่าช่องแคบระหว่างรถอ่ะ มันทำมาเรียวกว่า
เพียวกัน
ใช่ ก็ถือว่าโอ้โหโอเคนะ
โอเคครับรถ ยางก็เดิมนะ
ใช่ยางเดิมโช้คเดิมคือเดิมเดิมเดิมหมดอ่ะรถออกจากศูนย์อ่ะแล้วมาลุยในเส้นทางขนาดเนี้ยผมว่า
ยางเดิม โช้คเดิมเดิมหมด
โอ้โห ถือว่าเอาเรื่องเลย ถือว่ารถทำมาแบบใช้ได้เลยอ่ะแบบแจ๋วอ่ะ
พร้อมใช้งานกับสภาพถนน
ใช่
เอนดูโร
เนี่ยแหละก็คือมาต้องมาบุกป่าจริงๆไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่า
สมรรถนะเป็นยังไง
ใช่เพราะ ถ้าใครซื้อไปCRF 300L นี่ใช่ป่ะก็ต้องไปเข้าป่าต้องไปขี่มอเตอร์คอร์สกัน
ใช่ต้องไปลุยในเส้นทางของเขาไม่ใช่นะ
ใช่ เส้นทางที่แบบเส้นทางที่ไม่มีทาง
เราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง <laughs>
<laughs> ตามคอนเซปต์อ่ะไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
หลังจากนี้เราจะไปไหนกันต่อพี่ท็อป
เราต้องอุบไว้ก่อนว่ามันจะเป็นที่ไหนรอไปดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยกันตรงนู้นว่ามันคือที่ไหน
ล่ะ นี่มีเซอร์ไพรส์ผมอีกแล้ว
รับรองสวยครับ
นะ
มองเห็นทะเล ฟ้าโปร่งๆนี้น่าจะเห็นนะ
อย่างนี้ดีกว่าพี่มีที่ลับให้ผมเดี๋ยว ผมให้ลองขี่เจ้า CRF 300 คันนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะไปถามความรู้สึกพี่ว่า
ยินดีเลย
250L กับ 300L All New CRF 300L นี่แตกต่างกันยังไง
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดชมวิว ที่พี่บอกเลย
ที่ลับ
ที่ลับๆโอเคแล้วไปเจอกันครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ท็อปเราลองขี่ลงไปแล้วครับแล้วเราจะไปถาม feeling พี่ท็อปกันว่าเป็นยังไงบ้าง กับเจ้า All New CRF 300 คันนี้ นี่ครับหลังจากที่ขี่มาเหนื่อยๆพี่ท็อปบอกว่าเดี๋ยวจะพาเราไปแวะเล่นน้ำตกก่อนครับ เดี๋ยวดูครับว่าช่วงนี้จะมีน้ำไหมเพราะเดี๋ยวนี้ก็กุมภาแล้วครับเริ่มแรงแล้วครับ โอ้โห โอ้จ้าโหจอดรอเลยครับเฮ้ยที่นี่ระยองโอ้ยนี่เรามาอยู่กันน้ำตกลับครับแอ่งจากุชี่ครับ โหยเย็นฉ่ำเลยหลังจากที่ขี่รถร้อนๆมา เฮ้ย มันได้อะ ถ้าใครยังไม่เคยออกมาพบกับธรรมชาตินะครับเดินออกมาได้เลยครับ โหแบบอย่างฟินอ่ะ โอ้ย ขอเล่นน้ำกันก่อนครับ นี่ครับหลังจากที่เราเล่นน้ำตกกันแบบโอ้โหชุ่มฉ่ำสบายใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพี่ท็อปก็จะพาไปจุดชมวิวลับ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน นี่ให้พี่ท็อปควบ เจ้า All New CRF 300L ไป โหตอนนี้พี่ท็อปเขา นำไปแล้วครับ แต่เพราะว่าจะมีทางเลี้ยวซ้ายครับ ให้ดูทางเลี้ยวซ้ายไว้ โหนี่ไง โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันครับ โอ้โห โอ้โหกับรถเดิมครับ โอ้ย โหแล้วเราก็ขึ้นมาได้ ไหนจุดชมวิวพี่ท็อป จุดชมวิวอะไรของพี่เนี่ย เฮ้ยมันลำบากลำบนขนาดนี้ โอ้โหขึ้นตรงไหนตรงนี้ นี่ครับเราจะขึ้นไม่ได้ไหมเขาบอกไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทาง โอ้โห ไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทางครับผม โอ้โห โอ้ย โอ้ย วิวมาฮือมา โอ้ เราโดนพี่ท็อปพามาเชื่อแล้วครับผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on On we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
เป็นไงบ้างครับพี่ท็อปหลังจากที่ได้ test เจ้า All New CRF 300 คันนี้
โอ้ถือว่า โอเคครับ เรื่องกำลังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเวลาเกียร์ต่ำนี่รอบสูงเราก็สามารถเรียกแรงขึ้นมาใช้ได้ เกียร์สูง รอบต่ำเราก็สามารถเรียกขึ้นมาใช้ได้ คือจังหวะเข้าโค้งนี่คือเรียกนี่มาเลย ช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีมากเลยเราไม่ต้องเล่นคลัตช์ไม่ต้องเรียกรอบด้วยคลัตช์
ใช่แต่
มากเท่าไหร่
ตั้งแต่มี slipper clutch มาผมว่าโอ้โหคลัตช์แบบบีบนิ่มมากอ่ะเออแล้วเข้าเกียร์แบบโอ้โหนุ่มอ่ะ
ใช่นิ่มมาก คือเมื่อกี้ <laughs> ลอง change เกียร์แบบไม่รู้เลยว่ารถมันลงไปเกียร์ไหนต้องก้มลงดู เพราะว่าความรู้สึกกระตุกของล้อมันไม่มี
อืม
ไม่เหมือนตัวเก่าตัวเก่าถ้าเกิดเรามาเร็วๆแล้วเราตบเนี่ยมันจะมีการกระชาก
อืม ใช่ล้อมันจะสับใช่มันจะกระชากแล้ว
ใช่มันมีการกระชากของล้อตึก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 ใช่
เราจะเสียอาการแต่เนี่ยรถมันหยุดนะแต่ว่าคือเราไม่รู้ไงมันนิ่มจนเราไม่รู้อ่ะ
ใช่ เราไม่รู้ว่ามันลงไปเท่าไหร่แหละ
เออ
แล้วก็สรีระก็โอเคนะ
อืมนี่
บางเพียวดี
ไฟหน้านี่แบบ
ใช่ ไฟหน้านี่สวยเลย
สวยเลย อืม แล้วแบบคือมันเล็กอะครับแล้วมันเบาอะคือ5 กิโลอะแบบที่ผมบอกพี่ไว้
ใช่
5 กิโลแต่รู้สึกเหมือนเบามากอะ
ใช่เบามาก
อืมพี่พาผมมาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นผาลับๆที่เราบอกเมื่อกี้ครับ
โอ้
ก็เขาเรียกกันตรงนี้เป็นผาไทรงามครับ
อืม
เนื่องจาก
ไม่แต่วิวโหวิวสวยจริงยอมรับเลยสวยมาก
ใช่ใช่วิวนี่ ด้านหลังนี่มองเห็นทะเลครับ ถ้า
อ๋อฝั่งนู้นจะเป็น
ใช่เป็น
เกาะมันนอกเกาะมันในเกาะเสม็ด
เกาะมันนอกมันใน แล้วก็นี่เกาะเสม็ดเราจะ
อืมอ๋อเกาะเสม็ดจะโดนบังอยู่
เขาลูกนี้จะบังอยู่
อืม
ถ้าอากาศโปร่งนี่ ถ้ามองด้วยสายตาเราเห็นนะ แต่ในเลนส์ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม
แต่เขาบอกว่าที่นี่นี่มีหมอกด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่ช่วงหน้าฝนนะ
ล่ะ โอ้โห
เพราะว่าหมอกจะขึ้น มาเยอะมาก
อยากเห็นว่างจังเดี๋ยวผมว่าผมเคยแอบเห็นวิดีโอพี่อยู่เดี๋ยวผมไป ดูดมา
ได้ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูดีกว่า
ที่นี่ต้องฝนครับหน้าฝนนี่ยอดเขานี่หมอกเต็มมาก
อืม
บรรยากาศดีมาก
โอ้แบบ ธรรมชาติระยองก็โอเคเลยนะเออคือผมไม่รู้เลยว่าระยองมีมุมแบบนี้ด้วยอ่ะ
เยอะครับ ใช่ หลายๆคนอาจจะมองว่าระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมไม่มีธรรมชาติ
เออ
แต่จริงๆแล้วมันมีนะ มันมีอยู่แต่ว่าเราเข้าถึงหรือเปล่า
อืมโหได้มา
แต่เจ้า CF เนี่ยพาเราเข้ามาถึงจนได้นะ
เออแบบคือไม่มีทางก็ไปได้อะครับ
ใช่ ไม่มีทางเข้ามา
จากเมื่อกี้แบบที่ขึ้นในหินมาเงี้ยโอ้โห กับแรงแบบ300อ่ะทีแรกผมว่าเอ้ยขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้อืมลองเปิดอีกหน่อยโอ้โหคราวนี้แบบ
แรงส่งแรงกระชากมันแรงพอสมควรเลย
ใช่ ก็ เนี่ยครับถ้าใครอยากมาเที่ยวระยองก็เดี๋ยวติดต่อพี่ท็อปได้ใช่ไหมพี่ท็อปสหายสายฝุ่น
ได้ครับได้ครับ ถ้าไม่ติดงานอะไรเดี๋ยวพามาเที่ยวครับชมธรรมชาติระยอง
วันนี้หลังจากที่เราเอาเจ้า All New CRF 300 นี่ไปขี่ลุยมาทั้งวัน โอ้โห ผมบอกเลยว่า เนี่ยอยากจะต้องโดนสักคันแล้วผมอ่ะ
ต้องมีแล้วครับของต้องมีของมันต้องมี
ขี่ง่ายโอ้โหขี่สบายมาก ก็ต้องขอบคุณ รถจักรยานยนต์ Honda แล้วก็ Honda Big Bike ด้วยนะครับที่ให้เจ้า CRF ของเรามาทดลองขี่ก็ใครที่อยากรู้กิจกรรมหรืออยากร่วมกิจกรรมต่างๆของ Honda ก็เชิญเข้าไป รับชมที่เพจรถจักรยานยนต์ Honda แล้วก็ เพจ Honda Big Bike ได้เลยนะครับคือเพจจะลงแบบกิจกรรมไว้ให้ตลอดครับ ก็วันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะพี่ท็อปเพราะตอนนี้ก็5
ครับผม
โมงแล้วเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวเราลงไปจะมืดซะก่อนก็ลาไปที่นี่เลยแล้วกันผาไทรงามจุดชมวิวจุดชมวิวลับ
ครับผม รับ
โอเคแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าว่าเราจะไปลุยป่าไหนกันอีกแล้วเจอกันครับผม